ใครที่มีปัญหาแบบนี้บ้างค่ะ น้ำหนักตัว oversize แล้วก็มีไขมันสะสมส่วนเกินแบบนี้เลย
รู้สึก happy มาก ๆ เลยค่ะ
Confirm ค่ะ มาทำตัว Signature Slim ค่ะ เหตุผลที่มาทำรู้สึกว่าตัวเองพุงใหญ่
แต่ก่อนนะคะยังไม่มั่นใจในตัวเองเราก็คิดว่ายังอ้วนอยู่ก็เลยไปกินยาลดน้ำหนักสักพักมันก็ขึ้นมา 60 ขึ้นมาเป็น 80 ภายในระยะเวลาประมาณ 6 เดือน
เคยกินยาลดน้ำหนักแต่ก็กลับมาโยโย่อีกมันก็เลยแบบตอนนี้รู้สึกไม่อยากใช้แล้วมันอันตราย
เมื่อก่อนซื้อเสื้อผ้ามาแล้วใส่ไม่ค่อยได้ค่ะเวลาเราใส่ชุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเห็นหน้าท้องไง
ทำยังไงก็ไม่ลดสักทีเลย ทั้งท้อทั้งเหนื่อยในเรื่องของการออกกำลังกาย Signature Slim โปรแกรมลดน้ำหนักทั้งตัวได้ผลและก็ปลอดภัยดูแลโดยทีมแพทย์ของเรานะคะ
จากโปรแกรมนี้ที่พี่ใช้ประทับใจมากพี่คิดว่าอาจจะต้องกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง
พอจบคอร์สเสร็จเรารู้สึกว่าพุงมันแบนราบขึ้นรู้สึกชอบตรงนี้อะค่ะ
วันที่มาน้ำหนัก 65.9 เนี่ยค่ะ ตอนนี้เหลือ 63.1
คนทักค่ะว่าเราผอมลงสัดส่วนเล็กลง
พอมาทำแล้วเนี่ยก็เห็นผลแค่ 1 เดือนเนี่ยก็ลดไป 5 โล
Signature Slim เนี่ยเป็นการรักษาเฉพาะบุคคล หมอจะออกแบบการรักษาให้เหมาะสมสำหรับลูกค้าแต่ละท่าน
พอมันได้ผลอะถึงเราอะกล้าพูดเต็มปากว่าเรามาทำตัวนี้นะ Signature Slim มาจ้ะ
ถูกใจค่ะ
ดีค่ะ เยี่ยมค่ะ เยี่ยม
คุณหมอลูกหนูสุดยอดค่ะ
Confirm ค่ะ